ใครที่กำลังสร้างบ้านใหม่นะ แล้วมีพื้นที่ข้างบ้านเหลือแบบนี้นะครับผมแล้วอยากได้สระว่ายน้ำไว้เล่นกับลูกๆนะครับผมหรือว่าไว้ตกแต่งบ้านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับสระน้ำ INTEX รุ่น สิบแปด ฟุตนะฮะตัวนี้เป็นระบบเกลือด้วย เราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปติดตั้งให้กับบ้านลูกค้าเลยอยู่ที่จังหวัดโคราชนะครับผมนครราชสีมานี่เองนะอันนี้ทำงานระเบียงรอเราเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ลูกค้าทำงานระเบียงเองนะครับก็เอาแบบจากทางร้านเรานะครับไปทำงานระเบียงอันนี้ทำแบบขุดลงไปนะครับผมแล้วก็โผล่ขึ้นมาเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะฮะนี่ครับมาถึงปุ๊บเราก็วัดพื้นที่ก่อนนะครับผมว่าขนาดได้ไหมจริงๆแล้วช่างของเราเนี่ยจะติดต่อดีลกับช่างของลูกค้าให้นะครับถ้าลูกค้ามีช่างทำเองเนี่ยเราก็จะโทรถามตลอดว่าทำถูกไหมทำแบบนี้นะแบบนี้นะตามแบบหรือเปล่านะเช็คความถูกต้องก่อนที่จะมาติดตั้งนะครับเพื่อความกันไม่ให้ผิดพลาดต้องแก้งานเนี่ยเสียเวลาเยอะอีกนะครับเนี่ยอันนี้ทำถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปูผ้าใบรองพื้นก่อนอันดับแรกนะตัวนี้จะแถมมาในเซ็ตนะครับผมอยู่ในกล่องอยู่แล้วเป็นผ้าใบรองพื้นแล้วก็ผ้าใบจริงๆของตัวสระเนี่ยคือตัวนี้นะนี่ฮะจะสีเทาเข้มแบบนี้นะครับผมก็กางผ้าใบออกมาก่อนแล้วก็จะมีรูน้ำเข้าน้ำออกซึ่งเราจะวางให้ตรงกับช่องห้องเครื่องกรองตัวนี้นี่นะนี่คือห้องเครื่องกรองนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะประกอบนะฮะตัวขาตัวคานสระซึ่งตัวนี้นะเป็นโครงเหล็กเคลือบสีกันสนิมอย่างดีทั้งข้างนอกข้างในนะครับแล้วก็ตัวผ้าใบเนี่ยหนาพิเศษสามชั้นเลยข้างในก็สกรีนเป็นลายกระเบื้องนะครับผมโมเสสนี่ครับอย่างดีเลยนะฮะประกอบไม่ถึงชั่วโมงนะครับตัวสระก็เสร็จละเสร็จแล้วก็มาประกอบตัวบันไดต่อนะครับตัวบันไดเนี่ยก็จะเป็นบันได safety ของ INTEX ประกอบง่ายนะครับผมแล้วก็เนี่ยฮะมีทางขึ้นลงแต่ว่าถ้าทำงานระเบียงแล้วเนี่ยช่างเรานะครับผมก็จะทำการแปลงบันไดนี้เพื่อที่จะติดตั้งกับงานระเบียงได้หรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบทนๆนะสวยๆก็สามารถสั่งทำบันไดสแตนเลสเพิ่มได้นะครับนี่นะนี่ฮะตอนนี้ประกอบเครื่องกรองแล้วห้องเครื่องกรองก็จะอยู่ด้านข้างด้านล่างแบบนี้นะครับผมหรือว่าท่านไหนอยากจะวางข้างบนไม่อยากลงมา service นะครับผมวางไว้ข้างบนเนี่ยก็ service ง่ายหน่อยก็สามารถดึงเครื่องกรองขึ้นไปได้แต่ว่าต้องอัปเกรดเป็นเครื่องกรองยี่สิบสี่ฟุตขึ้นไปนะครับอ่าเติมน้ำในสระแล้วลูกค้าเอาน้ำนะครับผมจากรถน้ำที่สั่งจากการประปามาเลยซึ่งน้ำเนี่ยใส่วิ้งพร้อมเล่นได้เลยนะเราก็เติมเกลือลงในสระสระบบเกลือนี้ต้องใช้เกลือสำหรับสระว่ายน้ำเท่านั้นนะครับที่เติมลงไปในสระใช้เติมครั้งแรกเนี่ยประมาณสองถุงนะครับผมแล้วก็ต่อเดือนเนี่ยก็ประมาณครึ่งถุงหรือหนึ่งถุงอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าตั้งสระน้ำเนี่ยไว้กลางแจ้งโดนฝนหรือเปล่านะครับอ่านะฮะนี่นะครับเป่าลมให้ด้วยอันนี้เป็นแพยางแถมให้ลูกค้าในเซตอยู่แล้วนะครับจริงๆสามารถเลือกได้นะอยากได้ตัวไหนนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสระน้ำ INTEX รุ่น Ultra XTR Frame สิบแปด ฟุต ขนาด ห้าจุดสี่เก้า คูณ สองจุดเจ็ดสี่ สูง หนึ่งจุดสามสอง เมตรนะครับ พร้อมเครื่องกรองระบบเกลือทรายที่บ้านลูกค้าที่โคราชจังหวัดนครราชสีมานี่เองนะครับนี่ฮะพร้อมลงเล่นแล้วนะครับนี่ถ้าใครสนใจสระน้ำ INTEX ก็จะมี สี่ รุ่น สี่ ขนาดด้วยกันนะครับ Metal Frame สีน้ำเงิน Prism Frame สีเทา Prism Oval ก็จะเป็นทรงวงรีแบบนี้แปดเหลี่ยมนะแล้วก็รุ่น XTR นะครับผมรุ่นใหญ่สุดของเรานะระบบเกลือมาพร้อมให้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ